สำหรับ EP นี้นะฮะเราจะมาดูการใช้มิเตอร์ตัวเนี้ยวัดแรงดันแล้วก็กระแสก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยวงจรเนี่ยมันมีกระแสไหลอยู่เพราะว่าไฟติดถูกไหม สมมุติว่าเราต้องการวัดแรงดันคร่อมตัวต้านทานตัวนี้ละกันนะว่ามันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าวัดคร่อมทั้งหมดเนี่ยแดงกับดำตรงนี้นะมันจะต้อง5โวลต์แน่นอนแต่ตอนนี้มันมี voltage drop เนื่องจากเราต่อหลอดไฟเนาะเราจะมาดูว่าแรงดันที่มันอยู่คร่อมตัวต้านทานเนี่ยที่มันไม่ใช่5โวลต์แล้วเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเปลี่ยนโหมดครับตอนนี้มันอยู่ในโหมดของตัวต้านทานเนาะตอนนี้เราวัดแรงดันใช่ป่ะตรงนี้โอเคแล้วถูกแล้วนะสีแดงกับสีดำตรงนี้ถูกแล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือแรงดัน DC นะเราก็กดชิปแล้วก็ DC มาแล้วครับเป็น current อยู่ใช่ไหมครับ DC current อยู่ไม่ใช่กระแสนะครับเรากดอีกทีนึงก็จะเป็น DC voltage ตอนนี้คือเราสามารถที่จะใช้มิเตอร์ได้แล้วการใช้มิเตอร์ง่ายมากสีแดงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจิ้มตามทิศกระแสขั้วบวกของมันเนี่ย ขั้วบวกของมันก็คือ ฝั่งที่มันเป็นกระแสไหลมาจากข้างบนถูกไหมนะไหลมาจากแหล่งจ่ายก็คือตรงนี้สีแดงนะขั้วลบของมันเนี่ยก็คือไหลลงนะผ่านตัวต้านทานเพราะว่าตัวต้านทานเนี่ยเป็นองค์ประกอบแบบ passive ก็จะเห็นว่ามี voltage drop เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้มันเป็น แตะให้มันโดนหน่อย มือต้องนิ่งนิดนึงนะครับ ถ้าใครมือไม่นิ่งเนี่ยก็แนะนำว่าใช้สายหนีบนะหนีบจะได้นิ่งเพราะว่าเวลาจิ้มน่ะเป็นมือเราเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่งให้หนีบเอานะถ้าหนีบแบบนี้เนี่ยยังไงมันก็นิ่งอันนี้คือจุดเดียวกันอยู่แล้วนะครับเราก็หนีบ หนีบ วัดแรงดันออกมาแล้ว นะเห็นไหม ตะกี้ผมใช้มือจิ้มเนี่ยกับผมใช้ตัวหนีบเนี่ย ความนิ่งมันต่างกันเลย นะเห็นป่ะค่าของมันก็จะออกมา 2.2 ประมาณ 3 ประมาณ 3 แล้วกันดังนั้นจาก 5 โวลต์เนี่ยที่มันออกมาจากแหล่งจ่ายเนี่ยมันก็จะ drop มานะครับทีนี้เรามาดูแรงดันที่มันคร่อมตัว LED ตัวนี้หน่อยนะว่ามันเท่าไหร่นะเราก็เอาตรงนี้นะออกมา ตรงนี้ออกมานะเอาขานี้ออกมาสีดำจับกับขาสีดำและก็สีแดงไปหนีบกับขาของ LED นะครับ voltage มันจะวัดคร่อมได้นะก็จะเห็นว่ามันมีแรงดันคร่อม 1.89 นะตัวนี้กับตัวนี้2ตัวเนี่ยแรงดันคร่อมมันบวกกันเนี่ยมันจะต้องเท่ากับ5โวลต์ที่แหล่งจ่าย ถ้าไม่เชื่อเราก็ลองดูก็ได้นะครับตัวนี้ก็มาหนีบกับตัวแหล่งจ่าย นะตรงนี้ต้องเป็น5โวลต์ เห็นไหม5โวลต์นะครับโอ้ไม่นิ่ง ต้องนิ่งนะต้องหนีบเห็นไหมหนีบนิ่งปั๊บมันก็จะออกมา5โวลต์เท่ากับแหล่งจ่ายเลยนะเพราะว่ามันเป็นการคร่อมขนานนะที่ขั้วของแหล่งจ่ายนะมันก็ต้องเท่ากันนะครับมันคือการแบ่งแรงดันนะอันนี้นะครับทีนี้เนี่ยการแบ่งแรงดันนะการวัดแรงดันการแบ่งแรงดันเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วมันง่ายเพราะอะไรเราไม่ต้องทำอะไรกับวงจรไงเราไม่ต้องตัดต่อวงจรถูกป่ะ แต่ว่าการวัดกระแสเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะมันต้องทำการตัดต่อวงจรให้เป็นนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอก อธิบายไปใน EP ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมิเตอร์สมมุตินะผมต้องการวัดเป็นกระแสผมก็กดมันไม่มาก็กด shift นะให้มันมา DC current นะผมไม่สามารถที่จะจิ้มแบบคร่อมเหมือนกับการวัดแรงดันได้นะครับไม่สามารถทำได้นะอันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก็คือเปลี่ยนจุดนี้ ออกมาก่อนเปลี่ยนตัวนี้ออกมาก่อนนะครับมาเป็นตรงนี้ นะเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ก่อนนะและก็สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่ากระแสเนี่ยมันจะต้องไหลผ่านมิเตอร์นะครับกระแสมันต้องไหลผ่านมิเตอร์สีแดงหมายความว่ามันจะต้องเป็นกระแสที่ ไหลนะทางขั้วบวกของตัวต้านทานก็คือจุดนี้เราจะต้องเอาที่หนีบออกนะเอาที่หนีบออกแล้วก็เอาตรงนี้นะเข้าที่ขั้วบวกของตัวมิเตอร์ นะเข้าที่ขั้วบวกของตัวมิเตอร์จากนั้นแล้วเนี่ยขั้วลบนะขั้วลบก็เหมือนกันนะคล้ายกันเอาสาย ของมิเตอร์มานะครับและก็มันจะต้อง ออกนะไฟมันจะต้องเข้าทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ผ่านมิเตอร์แล้วก็ออกทางนี้ใช่ไหมออกทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวหนีบมานะไฟนี่กระแสมันจะต้องไหลผ่านอ่ะนะพอมันผ่านมิเตอร์เสร็จแล้วเราก็มาหนีบที่ตัวต้านทานกระแสมันก็จะวิ่งไหลผ่านมิเตอร์ด้วยแล้วก็ไฟมันก็จะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งนะก็จะเห็นว่ากระแสตอนนี้ เท่านี้เลยนะครับก็คือ 3.1 นะ 3.1 มิลลิแอมป์นะกระแสที่มันไหลผ่านนะครับมันก็มีค่าความต้านทานที่เกิดจากตัว LED ด้วยเนาะนะมันก็จะไม่ใช่5มันก็จะไม่ใช่5มิลลิแอมป์นะครับเหมือนกับที่เราเอาตัว LED ออกไปแล้วก็ต่อเฉพาะตัวต้านทานนะกระแสมันก็จะออกมาเท่านี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีโหลดอะไรบ้างนะครับตอนนี้มันก็จะนับว่าเป็นโหลดตัวหนึ่งนะมันก็จะบวกค่าของความต้านทานเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะออกมาก็จะประมาณนี้นะนี่คือการวัดกระแสนะต้องวัดดีๆนะวัดกระแสเนี่ยมันทำให้หลายคนงงนะว่าจะวัดยังไงนะจิ้มแบบแรงดันไม่ได้นะครับแรงดันเนี่ยเราอาศัยจิ้มอย่างเดียว นะแต่สำหรับการวัดกระแสเนี่ยจะต้องคิดนิดนึงว่าเราจะทำให้กระแสเนี่ยมันไหลผ่านเจ้าตัวมิเตอร์ยังไงเห็นไหมมันขึ้นว่า DC current นะแบบนี้ก็แสดงว่าถูกนะครับ นะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง สนใจนะว่าเราจะทำมันขึ้นมาได้ยังไงนะดูที่ตรงนี้ด้วยนะครับจุดนี้ก็คือจุดของความแตกต่างนะสีแดงจะต้องมาที่ข้างล่างนะครับแล้วก็คุณก็ดูวงจรนะว่าทิศของมันถูกไหมขั้วของมันถูกไหม EP นี้ก็จะเป็นเรื่องของการวัดกระแสจากวงจรจริงนะครับ